สวัสดีครับร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ผมก็มาซ่อม ปุ่ม power นะผมเป็น iPad Air 3 นะครับของคุณลูกค้ามาในการปุ่ม power กดไม่ได้เลยนะครับ ก็หลังจากการตรวจเช็คแล้วครับปุ่มข้างในตรง power เนี่ยครับด้านใน มันจมปุ่มมันตายนะครับไม่สามารถแบบขยับเปิดปิดเปิดปิดได้นะครับผม เนี่ยนี่ก็หลังจากการซ่อมเสร็จนะครับก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มีปัญหาเรื่องปุ่ม power นะครับโดนน้ำโดนความชื้น สามารถเข้ามาในให้ทางร้านตรวจเช็คได้นะครับผม ก็สามารถทำการซ่อมหรือเปลี่ยนอะไหล่ได้นะครับก็รอรับได้นะครับผม สำหรับอาการที่ไม่หนักมากนะครับก็ฝากเพจ Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับ มีทั้งหมด10 สาขานะครับลูกค้าท่านใดสะดวกสามารถแวะใช้บริการได้ทุกสาขานะครับผม ไม่ว่าจะเป็นสาขาเทอร์มินอลอโศก Union Mall ลาดพร้าวเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์เดอะมอลล์ท่าพระสาขาวัชรพลนะครับเดอะมอลล์บางกะปิ ชั้น 1 ด้านหลังลานจอดรถนะครับแล้วก็มีสาขาจันทบุรีนะครับผมสำนักงานใหญ่อยู่ประเวศนะครับ ไอฟิวบางนานะครับตรงวงแหวนกาญจนานะครับลูกค้าถ้าสะดวกก็แวะใช้บริการได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีสาขา Mega Bangna นะครับ ก็วันนี้ก็จบงานนะครับผมเป็นการ ซ่อมปุ่ม power นะครับมีอาการกดไม่ลงนะครับผม อันนี้ก็กดเปิดปิดเปิดปิดใช้งานได้ปกตินะครับก็ฝากเพจ Smile IT Service ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ปุ่มโดนน้ำกดไม่ได้ใช้งานไม่ปกติ เอามาทางร้านตรวจเช็คหรือซ่อมได้นะครับผม ก็จบงานครับวันนี้ iPad Air 3 นะครับผมซ่อมปุ่ม power นะครับ ก็ฝากเพจ Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมช่างเอ็กซ์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ